สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการของเรามาตลอด วันนี้ก็อาจจะแปลกหน้าแปลกตาหรือว่าไม่คุ้นเคยกับเสียงกันนิดหน่อยนะครับพอดีว่าวันนี้เป็นถือว่าเป็นเทปกรณีพิเศษเลยนะครับ ท่านผอ.สุรินทร์อินทรัตน์ของเราที่ปกติดำเนินรายการรายการนี้อยู่เนี่ยท่านติดบังเอิญว่าติดภารกิจนะครับ
ครับ
วันนี้พวกเราสองคนก็เลยมาดำเนินรายการแทนท่านนะครับ
ครับ
สวัสดีทุกๆท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนายธีรพงศ์บุญทองครับ
ครับ ครับผมนายสันพงศ์ธิติกรทับทองครับ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการคดีปกครองก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังที่รับฟังอยู่สถานีวิทยุคลื่นของจังหวัดเพชรบุรี
ใช่ครับ
คลื่นนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเคยมาแทนท่านผอ.สุรินทร์ครั้งหนึ่งแล้วนะครับถ้าท่านจำได้วันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระโอกาสพิเศษอีกวาระหนึ่งนะพี่ต้นตาลนะ
ครับผม
ถ้าได้มาคุยกันในเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
ครับ
อีกทีหนึ่ง
พวกเราสองคนก็นำความรู้และก็สิ่งต่างๆมาฝากท่านผู้ฟังเหมือนกัน
ครับผม
ไม่ต่างจากท่านผอ.สุรินทร์เลยนะครับก็ลองมารับฟังของพวกเรากันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับผม
สำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะเพิ่งมาเคยติดตามรายการของพวกเราเป็นครั้งแรกนะครับพวกเราก็จะถือโอกาสแนะนำองค์กรของพวกเราให้ทุกท่านได้รู้จักกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ซึ่งศาลปกครองเพชรบุรีของเราเนี่ยตั้งอยู่เลขที่ เก้าแปดศูนย์ทับเก้าแปด ถนนเพชรเกษม ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ย ขับรถไปหัวหินก็อาจจะเจอศาลของพวกเราตั้งอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมครับพี่สุ
ครับ ถ้าขับขึ้นมาจากทางด้านใต้ขึ้นไปชะอำ
ใช่ครับก็จะเจออยู่ทางด้านซ้ายเป็นศาลใหญ่ๆเลยนะครับ
<laughs> ครับ
หรือถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามที่ศาลปกครองของพวกเราได้นะครับที่เบอร์
ใหญ่โต
ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
ครับ
และสามารถติดตามรับชม รายการของพวกเราเนี่ยย้อนหลังผ่านทางช่องทาง Facebook และช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ
ครับมีสายด่วนฮอตไลน์ไหมพี่ต้นตาล
ครับซึ่ง สายด่วนฮอตไลน์พวกเราก็มีนะครับโทรมาได้ที่เบอร์หนึ่งสามห้าห้านะครับ
หนึ่งสามห้านะครับ
ครับผม
ผู้ฟังก็คงจะมาฟังกันอยู่บ่อยอยู่แล้วแหละนะแต่เราเนี่ยเพิ่งมานะเราเพิ่งมาเป็นเป็นกรณีพิเศษใช่ไหมครับกรณีพิเศษก็
ครับผม อ่าใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นการทำความรู้จัก กับท่านผู้ฟัง ครับผม
ก็คงรูปแบบก็คงจะต้องเปลี่ยนไปจาก ของท่านผอ.สุรินทร์ที่ได้จัดไว้นะครับก็
ครับ
ก็ท่านที่รับฟังอยู่ของท่านผอ.สุรินทร์ก็เมื่อเปิดมาคลื่นนี้เวลาเดิมก็อย่าเพิ่ง
เสียงเปลี่ยน
เเสียงเปลี่ยนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนช่องเปลี่ยนคลื่นนะครับพี่ต้นตาลก็
อ่าครับผม
รับฟังกันได้ต่อไปนะครับก็ถือว่า ได้รับรู้หรือได้รับข้อมูลข่าวสารจากศาลปกครองเพชรบุรีเช่นกันนะครับแต่ว่ารูปแบบของวันนี้ก็คือเมื่อเป็นรูปแบบกรณีพิเศษขึ้นมาก็ เราสองคนก็จะ พูดกันเกี่ยวกับเรื่องของศาลปกครองเพชรบุรีนะครับอาจจะมีอุทาหรณ์ให้ได้
อ่าครับ
เล่ากันบ้างถ้าตอนท้ายถ้ามีเวลานะครับ
มาฝากเล็กๆน้อยๆ
<laughs> ผมแต่ช่วงช่วงต้นช่วงเริ่มรายการเนี่ยเราสองคนก็จะคุยกันเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรีว่าศาลปกครองเพชรบุรีทำอะไรนะครับผม สิทธิ์เกี่ยวกับ สิทธิ์ทางปกครองเกี่ยวเกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครองเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับพี่ต้นตาลเพราะว่า
ครับ
บางท่าน อาจจะได้รับรู้แล้วแต่บางท่านที่ว่า เข้ามาฟัง
ครับเพิ่งจะเลื่อนขึ้นมาเจอครับ
ใหม่ๆใช่ใช่ ก็อาจจะยังไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับสิทธิ์ในทางปกครองนะครับหรือว่าศาลปกครองเพชรบุรีที่ว่าตั้งอยู่ที่เหมือนพี่ต้นตาลว่าถ้าลงมาจากหัวหินเอ้ยถ้าขึ้นมาจากหัวหิน
ครับ
จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับถ้าลงลงมาจากกรุงเทพลงไป
อยู่ที่หลักกิโลเมตรสองร้อยพอดีเลยครับ <laughs> ครับผม
อ๋อนะครับผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่สองร้อยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าขับเส้นในผ่านมาก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ
ครับใหญ่โตตั้งงาน
เออใช่ครับ
ชัดเจนเลยครับ
พอตรงข้ามกับโนโวเทลใช่ไหมพี่ต้นตาลเออ
ใช่ใช่ครับใช่ครับโรงแรมมูล
เออเห็นใหญ่โตใกล้ๆกับโค้ก
อ่าเลยโค้งมาหน่อยนึง
เออเราโฆษณาให้โค้กด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
นั่นแหละครับก็ถือว่าเออเป็นเออ เขาเรียกว่าสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตๆนะครับผ่านมาก็เห็นว่าเออตรงนั้นคือศาลปกครองเพชรบุรี
บางท่านอาจจะกระจ่างเลย
อืม อืม
ขับผ่านมาตั้งนานแล้วเอ๊ะไอ้สีขาวๆตึกสีขาวๆนี่ตึกอะไรกันนะ
เออใช่
ศาลปกครองเพชรบุรีของเรานี่เองครับ
ครับ เออใช่ครับถ้าอ่านออกนี่ก็เห็นชัดเจนแล้วครับเขาเขียนไว้หน้าป้ายอยู่นะพี่ต้นตาลนะ
ครับผม ครับผม พวกเราเปิดทำการทุกวันนะครับบางทีอาจจะเห็นว่าศาลของเราอาจจะมีผู้มาใช้บริการน้อยสักหน่อย
เออ ครับผม
แต่แต่ว่าศาลปกครองเพชรบุรีของเราเปิดทำการทุกวันเวลาราชการเลยนะครับซึ่งมาใช้ถ้าเกิดท่านทั้งหลายอยากจะใช้สิทธิทางปกครองเนี่ยก็มาใช้บริการกันได้นะครับทีนี้พูดถึงสิทธิทางปกครองนิดนึงครับพี่สุถ้าเกิดว่าท่านใดอ่ะอยากจะมาใช้สิทธิทางปกครองอยากจะมาฟ้องคดีศาลปกครองเพชรบุรีของเราเนี่ยต้องเกิดคดีแบบไหนอะไรยังไงถึงจะมาเดินทางมาที่นี่บ้างครับ
ครับ อ๋อครับผมไอ้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็ขอพูดภาพรวมไปก่อนนะครับว่า
ครับ
เนื่องจากเป็นเทปพิเศษ
ครับ
ก็ขอพูดภาพรวม ไว้ก่อนว่าคือศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยก็คือตั้งมาก็ครบหกปีแล้วนะครับผม
ครับผม
ส่วนศาลปกครองที่แบ่งเป็นศาลปกครองชั้นต้นหรือศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็คือที่เราเรียกว่าศาลปกครองเนี่ย
ครับ
เมื่อวันที่เก้ามีนาที่ผ่านมาก็
อืมเพิ่งครบรอบไป
ครบรอบ
ครับ
ยี่สิบปีก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะไปตามสภาพนะครับถ้าเป็น
<laughs> ก็นำมาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบกัน
ถ้า ถ้าเป็นคนก็นะบรรลุนิติภาวะแล้วก็คือสามารถทำนิติกรรมได้ด้วยตนเองแล้วนะ
ครับ อ่าใช่ครับ
<laughs> นะครับผม
ทำอะไรได้หลายๆอย่างครับ
ใช่ก็ก็ศาลปกครองก็ ผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็ก็ได้ให้อำนวยความยุติธรรมทางปกครองให้กับ หน่วยเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเองที่ฟ้องคดีหรือ เอกชนที่ฟ้องหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผมคือคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของของคดีปกครองเนี่ยจะต้องเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ นำคดีมาฟ้องอย่างนี้ครับพี่ต้นตาล
ครับผม
ก็ศาลปกครองก็ได้อำนวยความยุติธรรมมาให้กับ ผู้เดือดร้อนเสียหายต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ครับผมถือว่ายาวนานมากนะครับยี่สิบปี
ใช่ก็ยี่สิบ ปีแล้วนะครับก็ถือว่า
ครับผม
เป็นระยะเวลาที่ยาวนานสำหรับ ในความรู้สึกนะแต่ว่าในการทำงาน
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกแป๊บเดียวนะครับยี่สิบ
ครับ
ปีผ่านไปแป๊บเดียวก็ ก็ถือว่าศาลปกครอง ถือว่ามี ความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะครับว่า ต่อไปถ้าผู้ใดที่เป็นผู้เดือดร้อนเสียหายท่านผู้ฟังที่รับฟังอยู่สมมุติถ้าเห็นว่าตัวเองเดือดร้อนเสียหายจากการกระทำของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครอง
ครับ
นะครับพี่ต้นตาลก็ ชอบที่จะ ใช้สิทธิ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสิทธิ์ทางปกครองเหมือนที่พี่ต้นตาลถามเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่า
ครับผม
เมื่อพูดถึงศาลปกครองแล้วเราเราอยู่ที่ศาลปกครองเพชรบุรีตรงนี้คือเป็นศาลปกครองชั้นต้นนะพี่พี่ต้นตาลนะ
ครับ
ศาลปกครองแบ่งเป็นสองชั้นคือศาลปกครองชั้นต้นและศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองชั้นต้นก็ก็คือศาลปกครอง กลางอย่างเงี้ยศาลปกครองในภูมิภาคก็คือศาลปกครองเพชรบุรีศาลปกครอง สุพรรณบุรีนะครับศาลปกครองนครศรีธรรมราชอย่างนี้คือศาลปกครองชั้นต้นนะครับผมเราก็ศาลปกครองเพชรบุรีก็เป็นศาลปกครองหนึ่งที่เป็นศาลปกครองชั้นต้น
ครับ
ก็ ต้องบอกถึงเขตอำนาจของศาลปกครองเพชรบุรีก่อนว่ามีกี่จังหวัดนะครับผมพอพี่ต้นตาลพอรู้ไหม
ครับ ก็ศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับมีอำนาจควบคุมถึงสี่จังหวัดเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดขับรถผ่านเลื่อนคลื่นผ่านแต่แล้วมีมูลคดีเกิดอยู่ในสี่จังหวัดนี้ก็สามารถนำมาฟ้องที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้นะครับซึ่งมีจังหวัดนับตั้งแต่ใต้ขึ้นมาเลยนะครับก็มีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีแล้วก็สมุทรสงครามนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ก็ ในเขตสี่จังหวัดนี้ถ้าเขาจะยื่นฟ้องเนี่ย
ครับ
เขาจะยื่นฟ้องทางไหนได้บ้าง
ก็มีหลายช่องทางเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนสะดวกขับผ่านศาลของเราเลี้ยวเข้ามาที่ศาลของเราโดยตรงก็ได้เช่นกันครับและถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่สะดวกก็สามารถส่งมาฟ้องทางไปรษณีย์ได้นะครับ
อืม ครับ ส่งฟ้องทางไปรษณีย์นะครับลงทะเบียนนะใช่นะครับผม
ได้ครับ ใช่ครับและถ้าเกิดมีช่องทางสะดวกยิ่งกว่านั้นอีกครับตอนนี้ศาลปกครองปกครองเพชรบุรีของเรา ถือได้ว่า smart ขึ้นกว่าเดิมก็สามารถส่งฟ้องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ
ครับ
ทางอีเมลทางช่องทางอะไรแบบนี้
ครับ
ครับก็
ก็ต้องก็ต้องบอกว่าการฟ้องคดีที่เพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่งนะพี่ต้นตาลนะคือเป็นการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับ ครับ
คดีทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับประชาชนผู้เดือดร้อนเสียหายที่ ที่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับท่านทั้งหลายที่ว่าสมมุติถ้าอยู่ที่บ้านแล้วมีเครื่องอุปกรณ์ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็สามารถที่จะ ยื่นคำฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะพี่ต้นตาลนะก็
ได้ครับ คอมพิวเตอร์มือถือโน้ตบุ๊กอะไรได้หมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ก็แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ย ผู้ที่เดือดร้อนเสียหายเนี่ยก็ต้องขอ เข้ากระบวนการเข้ากระบวนการหมายถึงว่าต้องมาลงทะเบียน
ครับ ต้องลงทะเบียน
ลงทะเบียนก่อนท่านก็จะได้มีชื่อผู้ใช้
ครับ
และรหัสผ่าน username ใช่
username password ครับ
ก็นำได้ก็คือนำสองอย่างเนี้ยก็เข้าไปในระบบพอเข้าไประบบได้ทีนี้ท่านก็จะเห็นหน้าตาของระบบของของการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือมันจะมี ในส่วนของคำฟ้อง
ครับผม
ท่านก็คลิกเข้าไปแล้วก็
ครับ ใช้งานไม่ยากครับ
ใช่ครับแล้วก็พิมพ์คำฟ้องอ่านั่นนะครับ
ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยก็อย่างที่ผมบอกก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เจ้าหน้าที่กันได้
ใช่ครับ
ว่าอะไรยังไงฟ้องยังไง
อ่าใช่
เรามีเจ้าหน้าที่คอยรับโทรศัพท์และสอบถาม อ่า ตอบคำถามให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ
ใช่ครับก็โดยสรุปแล้วก็คือว่าศาลปกครองเพชรบุรีมีเขตอำนาจทั้งหมดสี่จังหวัด
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็การยื่นฟ้องเนี่ยก็สามารถยื่นฟ้องได้ทางด้วยตนเองแล้วก็ยื่นฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนแล้วก็ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
ครับผม ครับ ครับ
เมื่อ ท่านเห็นว่าท่านเดือดร้อนเสียหายจากการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับซึ่ง คดีหรือเรื่องที่พิพาทนะครับที่จะนำมาสู่ศาลปกครองได้เนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะก็พี่ต้นตาลนะก็พอที่จะ ยกตัวอย่างก็คือเป็นประเภทคดีที่ที่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังได้เนี่ยก็แบ่งเป็นสี่ประเภทด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือ คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการออกกฎคำสั่งหรือการกระทำอื่นใด อันเนื่องมาจากการไม่มีอำนาจนอกเหนืออำนาจหน้าที่นะครับใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบนะครับไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนอัน เป็นสาระสำคัญที่กำหนดไว้สำหรับการกระทำนั้นนะครับผม ยกตัวอย่างพวกนี้ก็คือ เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่จะ ผู้ฟ้องคดีที่เห็นว่าเดือดร้อนเสียหายก็สามารถที่จะนำคดีมาฟ้องได้แล้วก็อ้างถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวได้
อืม ครับ
ก็คือ ผมชอบยกตัวอย่างให้ใกล้ๆตัวก็คือแต่หลายครั้งที่ผมพูดนะพี่ต้นตาลนะผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า อย่างเช่นไปขออนุญาตก่อสร้างอาคารนะมันมันใกล้ตัวที่สุด
อาครับผม ครับ
นะครับก็ก็เป็นเป็นการขอให้หน่วยงานทางปกครองเนี่ยก็คือ ถ้าเราเรียกว่าหน่วยงานทางปกครองเนี่ย ราชการส่วนท้องถิ่นก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลใช่ไหมครับอืมแล้วก็ตรงนี้ก็คือถือว่า
ครับอบต.
เป็นราชการส่วนท้องถิ่นนะครับผมก็ในเมื่อเราไปขออนุญาตก่อสร้างอาคารเนี่ยก็ถือว่าเราขอให้ทางหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยออก คำสั่งอนุญาตนะครับผมแต่ถ้าหน่วยงานทางปกครองราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ย ไม่อนุญาตเนี่ยก็ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองเช่นกันนะพี่ต้นตาลตรงนี้ก็ท่านทั้งหลายก็พอเข้าใจนะครับว่าการปฏิเสธของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองเนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับการกระทำทางปกครองเนี่ย ก็เป็นสิทธิ์ที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองได้นะครับผมสิทธิ์ตรงนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์สำคัญนะพี่ต้นตาลก็ถ้าท่านใดนึกไม่ออกว่าจะไปที่ไหนนะครับผมถ้าไปติดต่อหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วได้รับการปฏิเสธ ท่านก็ให้นึกถึงว่าการติดต่อราชการ แล้วเกิดการปฏิเสธแล้วก็เป็นการใช้อำนาจทางปกครองหรือดำเนินกิจการทางปกครองเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองตรงนี้ครับก็ยกตัวอย่างอย่างที่เห็นก็คือถ้า หน่วยงานทางปกครองคือคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปฏิเสธคือไม่อนุญาตให้ก่อสร้างอาคารนะพี่ต้นตาลก็ถือว่าเป็นคำสั่ง ทางปกครอง
ครับ
คือคือผู้ที่ผู้ที่ขอก็ได้รับผลกระทบก็คือได้รับความเดือดร้อนเสียหาย
อืม
ตรงนี้ก็คือก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องเนี่ย ท่านต้องทำอีกสักนิดหนึ่งพี่ต้นตาลก็คือท่านต้อง อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อผู้ออกคำสั่ง นะครับว่าท่านไม่เห็นด้วยเพราะอะไรว่าเอ๊ะทำไม เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย เอ๊ะท่านไม่อนุญาตท่านก็ต้องมีเหตุผลในการไม่อนุญาตในการให้ก่อสร้างอาคารนะครับ ก็ท่านไม่เห็นด้วยท่านก็ต้องอุทธรณ์ไป
ครับ
นะครับผมพออุทธรณ์เสร็จ ถ้าสมมุติว่าถ้ามีการแจ้งผลการพิจารณาอุทธรณ์กลับมาอย่างท่านท่านทราบท่านก็มีสิทธิ์ที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองภายในเก้าสิบวันนับแต่วันที่ท่านรู้หรือคืนรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีก็คือในวันที่ท่านได้ทราบคำสั่งไอ้คำวินิจฉัยอุทธรณ์นะครับผมท่านก็มาฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งที่ไม่อนุญาตแล้วก็คำวินิจฉัยอุทธรณ์ที่ที่ท่านอุทธรณ์ไปถ้าท่านไม่เห็นด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าตรงนี้เป็นสิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์ของที่จะนำคดีมาสู่ศาลปกครองได้นะครับผมบางท่านอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะการปฏิเสธของเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะพี่ต้นตาลนะ
ครับ ทำอะไรได้หรือเปล่า <chuckles>
เอ๊ะแล้วเราจะไป ไปไปพึ่งพาใครที่ไหนจะไปบอกใครจะไปบอก
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านให้ช่วยทำยังไงดีเรื่องนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้ผมวันนี้ได้มาคุยกับท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับก็จะได้ท่านก็จะได้รู้นะครับว่า
ครับ
ตรงนี้คือเป็นสิทธิ์ในทางปกครองนะครับผมในกรณีหนึ่งในการที่ท่านจะนำ เรื่องดังกล่าวเนี่ยมาสู่ศาลปกครองได้นะครับผม ก็เลยขยายความให้ท่านได้เข้าใจ มากหน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ
นอกจากเรื่องที่ยกตัวอย่างมาให้ฟังแล้วเนี่ยก็เรื่องอื่นๆที่อย่างเช่นไปติดต่ออาจจะเป็นที่อำเภอนะครับยกตัวอย่างเช่นอำเภอ ก็อาจจะไปติดต่อขอเลขที่บ้าน
อืม
อย่างนี้นะครับผมการออกเลขที่บ้านการออกสำเนาทะเบียนบ้านเนี่ย ก็เป็นถือว่าเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่เหมือนกันถ้าอยู่ๆเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองหรือหรือหรือยกตัวอย่างคืออำเภอก็คือเป็นราชการส่วนภูมิภาคนะครับผมราชการส่วนภูมิภาคถ้าเราขยายไปหน่อยก็จะมีอะไร
ใช่ครับ
ก็จะมีจังหวัดใช่ไหมจังหวัดกับอำเภอใช่ไหมครับผมก็ถือเป็นราชการส่วนภูมิภาคก็ถือเป็นหน่วยงานทางปกครอง
ใช่ ใช่ครับ
คนที่ปฏิบัติงานที่เป็นข้าราชการอยู่ในนั้นก็ถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ใช่ครับ
นะครับผมก็ถ้าการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คือสมมุติถ้าเราไปติดต่อราชการขอ ออกเลขที่บ้านสำเนาทะเบียนบ้านอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างแล้วโดนได้รับการปฏิเสธ
อืม
ก็ การปฏิเสธที่ไม่ออกสำเนาทะเบียนบ้านซึ่งเราต้องขอให้ออกใช่ไหมครับ
ใช่
เราก็ต้อง ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองเหมือนกันนะครับเพราะเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับผมก็ต้องอุทธรณ์เช่นกันเช่นเดียวกับที่ผมอธิบายมาว่า เมื่อได้รับการปฏิเสธ ซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองดังนั้นถ้าเราไม่เห็นด้วยเราก็ต้องใช้สิทธิอุทธรณ์เพื่อแก้ไขเยียวยาภายในฝ่ายปกครองให้สิ้นสุดก่อนนะครับผมเมื่อสิ้นสุดทางฝ่ายปกครองแล้วเนี่ย
อื ม
ได้รับแจ้งคำวินิจฉัย ผลการพิจารณาอุทธรณ์แล้วเนี่ยก็นำคดีมาสู่ศาลได้เหมือนกันเรื่องลักษณะดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวนะพี่ต้นตาลนะ
ครับผม
ก็ที่มาเล่าให้พี่ต้นตาลฟังแล้วก็ท่านผู้ผู้ฟังทั้งหลายฟังนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้นนะครับผมเพราะว่าจะชี้เห็นว่าสิทธิในทางปกครองเนี่ยไม่ได้ไกลตัวเราไปเลยนะครับผม
ครับ ครับ หลายท่านยังไม่รู้และก็ยังไม่ทราบนะครับ
ใช่ครับท่าน
ก็เลยเสียสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ไป
ใช่ท่านท่านอาจจะเข้าใจเฉพาะสิทธิในทางแพ่งในทางอาญาซึ่ง
ครับ
ซึ่งท่านมอง สิทธิทางแพ่งทางอาญาเนี่ยท่านมองว่าใกล้ตัวเหมือนกันแต่ว่าก็จะชี้เห็นว่าสิทธิทางปกครองก็ใกล้ตัวเช่นกันไม่ไม่ได้แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่า
ใช่
สิทธิทางแพ่งทางอาญาเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นเรื่องการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับเป็นการโต้แย้งสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นที่ดินเนี่ยถือเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ทางแพ่งก็เป็นเรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องทางแพ่งสิทธิ์ในทางแพ่งครับก็ก็ถ้าเทียบกันก็จะเห็นได้ชัดว่า
อืมครับผม
เมื่อท่านใช้ชีวิตประจำวันก็ท่านก็จะรู้จักสิทธิ์ในทางอาญาสิทธิ์ในทางแพ่งใช่ไหมครับ เช่นกันเวลาท่านใช้ชีวิตประจำวันและท่านต้องไปติดต่อราชการนะครับผมกับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐสิทธิ์ตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ทางปกครอง
ครับ
นะครับผม จะพูดยังไงดีล่ะพี่ต้นตาลก็คือ
ก็คือ ทุกคนเกือบจะทุกคนเลยนะครับที่ต้อง
ใช่ครับ
อ่า ได้ต้องเผชิญกับเรื่องนี้ เพราะอย่างน้อยๆต้องที่ท่านจะต้องไปก็คือที่ดินเอยขนส่งเอยเอ่อ
ใช่ ใช่ใช่อำเภอ
ต้องอำเภอเอยใช่ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลใช่อบตเนี่ยแหละครับเทศบาลใช่ครับท่าน
ใช่ครับ ใช่ มันไม่ได้ไกลตัวเลย
ใช่ท่านไปติดต่อแต่บางท่านไม่รู้ว่าผลที่ ที่ได้รับการปฏิเสธเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองหรือเปล่านะพี่ต้นตาลนะเอ๊ะพอเป็นคำสั่งไม่รู้ไม่รู้พอไม่รู้เนี่ยก็ไม่ไม่รู้พอไม่รู้ไม่รู้จะทำยังไง
อืม ไม่รู้ก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ครับ
เพราะว่าท่านไม่รู้เกี่ยวกับสิทธิ์ในทาง ปกครองนะครับผมท่านก็เลยเสียสิทธิ์แต่อยากจะเน้นย้ำว่าการที่ท่านไม่รู้เนี่ย
ครับผม
แล้วท่านไม่ได้มาเนี่ย มันทำให้ท่านเสียสิทธิ์นะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าท่านรู้ แต่ท่านไม่มาฟ้องศาลปกครอง
อ่า นั่นก็ถือเป็นสิทธิ์ของท่านเหมือนกัน
ใช่เป็นสิทธิ์ของท่านท่านจะ ถือว่าท่านสละสิทธิ์
<laughs> อ่าใช่ครับ
เพราะว่าท่านรู้ละ
ครับ
ท่านรู้แล้วท่านไม่มาก็ถือเป็นการสละสิทธิ์ตรงนี้ก็คือพูดเน้นย้ำให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจ คือให้ให้ให้ได้รู้ถึงสิทธิ์ของในทางปกครองไม่ได้แตกต่างจากสิทธิ์ในทางแพ่งในทางอาญาที่ท่านพึงมีนะครับผมท่านใช้ได้นะครับท่านมีสิทธิ์และท่านใช้ได้ไม่ไม่ผิดกฎหมายนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ท่านจะจะสามารถใช้ได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับผม
ครับ ซึ่งเราก็ทำงานมาตลอด ยี่สิบ ปีเลยเราไม่ย่อท้อที่จะอ่าอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับผม ทั้งนี้ ก็ไอ้นั่นเป็น จะบอกว่าเป็นกรณีหนึ่งนะครับก็คือเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่
ครับ
อีก ที่จะนำคดีมาสู่ศาลปกครองได้คือเป็นเรื่องของคำสั่งทางปกครอง
ครับผม
ส่วนอีกสามเรื่องก็คือเรื่องต่อไปก็คือเป็นเรื่องที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร
อืมครับ
ก็เรื่องนี้ก็คือรวมถึงเหตุเดือดร้อนรำคาญด้วยนะพี่ต้นตาลเหตุเดือดร้อนรำคาญก็เช่นเช่นอะไรอะรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมรูปรสกลิ่นเสียงเราเราพูดง่ายๆก็คือให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจ
อืม
คือเสียงดัง เคาะทั้งวันเลยอยู่ข้างบ้าน
ไม่ต้องหลับกัน
ไม่รู้ทำอะไรคือเป็นตึกแถวอยู่ข้างบ้านเคาะก้งเก้งก้งเก้งทำเขาก็ทำ กิจการของเขาไปแต่ว่าเคาะทั้งวันเลย เราเราเองอยู่ข้างบ้าน นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเป็นไข้
หาที่พึ่ง
รู้สึกว่าได้รับความเดือดร้อน
ครับ
นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญหน่วยงานของรัฐ ก็น่าจะเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นอีกแล้วนะครับ
อ่าเข้าไปช่วยเหลือ
ต้องต้องมีหน้าที่เข้าไปดูแลนะครับผมถ้าเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไม่เข้าไปดูแลท่านเองเพิกเฉยละเลยต่อหน้าที่ก็เป็นคดีที่นำมาสู่ศาลปกครองได้เช่นกันตรงนี้นะครับยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจนนะครับกลิ่นเหม็นใช่ไหมครับก็คือใช่เลี้ยงเลี้ยงอะไรก็ได้ที่มันหมักหมมแล้วมันมีกลิ่นเหม็นเราอยู่ข้างๆบ้านเอ๊ะทำไมไม่ดูแล
ครับผม เพิกเฉย ครับผม ขี้หมา
สาสาธารณสุขใกล้ๆบ้านไม่ดูแลก็คือก็คือการดูแล เขาเรียกสุขลักษณะสุขลักษณะก็คือคุณเลี้ยงอะไรก็ได้แต่คุณต้องดูแลสุขลักษณะให้มันสะอาดให้มันไม่เหม็น
ครับ
ให้พี่ต้นตาลนะ
ครับ
มันเหม็นเหม็นก็ต้องมีคนมาดูแลเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องมาดูแลหน่วยงานก็ต้องดูแลเอ๊ะ ทำไงได้ในเมื่อมันดูแลก็ต้อง เรื่องอย่างนี้ก็นำคดีมาสู่ศาลปกครองได้นะครับผม
ครับ
กรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือ คดีพิพาท เกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือละเลยต่อหน้าที่ก็อย่างไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นละเมิดสมมุติถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างมาอย่างเช่นคำสั่งใช่ไหมครับออกคำสั่งปฏิเสธแล้วก็แล้วก็หรือว่าละเลยต่อหน้าที่ตรงนี้นะครับผมพอมากรณีเนี้ยก็คือหมายถึงว่าถ้าท่านเสียหายจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐสองอย่างนั้นนะพี่ต้นตาลสองอย่างนั้นนะท่านเรียกค่าเสียหายเนี่ยมันก็จะมาเข้า กรณีนี้ด้วยก็คือคดีพิพาทเกี่ยวกับการการกระทำละเมิด
ครับ ครับ
ของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะครับผม ก็ไม่ยกตัวอย่างแล้วกันก็ถือว่ายกตัวอย่างตรงนั้นมาให้ฟังแล้วพี่ต้นตาลนะ ส่วนอีกอีกเรื่องหนึ่งเป็นเป็นเรื่องหลักอีกเรื่องหนึ่งก็คือคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง
อืม
ซึ่ง สัญญาทางปกครองเนี้ยก็ขยายสักนิดนึงก็คือว่า หน่วยงานทางคือคู่สัญญาเนี่ยต้องต้องเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือผู้กระทำการ แทนแทนรัฐนะครับผมประเด็นต้องเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือบุคคลซึ่งกระทำการแทนรัฐนะครับผม
ครับผม
ก็เข้าเป็นคู่สัญญาแล้วสัญญานั้นต้องเป็นสัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคนะหรือแสวงหาจากทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นวัตถุประสงค์แห่งสัญญาต้องต้องมีลักษณะอย่างนี้ถือก็จะเป็นสัญญาทางปกครองอ่าตรงนี้นะครับผมก็
ครับผม
ตรงนี้ก็ถือว่า วันนี้ก็ได้มาพูดให้ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่าน ทั้งหลายได้รับฟังเกี่ยวกับ
ครับผม
ศาลปกครองนะครับแล้วก็ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับผมแล้วก็สิทธิ์สิทธิ์ในทางปกครองนะครับ
ครับผม
ก็เน้นย้ำผมก็ได้คุยแล้วก็ได้พูดคุยหลายๆที่ก็ได้เน้นย้ำวันก่อนผมได้ไปที่ ได้ไปพูดพูดคุยพบปะแล้วก็ได้เข้าร่วมประชุมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ อำเภอสามร้อยยอดก็ถือว่าเป็นเกียรติของผมนะครับที่ได้ได้มีโอกาสได้ไปพูด ในที่นั้นให้ให้ได้รู้จักศาลปกครองนะครับผมก็ก็ได้เน้นย้ำไปเรื่องเกี่ยวกับสิทธิ์ในทางปกครองเช่นกันครับก็ต่อไปก็ น่าจะมามีโอกาสที่ในเขตจังหวัดเพชรบุรีที่จะได้มาพบปะกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอีกนะครับก็ถ้าถ้าได้เจอกันก็ก็ก็จะได้คุยกันนะครับยังไงเสียก็ทักทายกันบ้างถ้าได้พูดคุยและได้เจอกันนะครับผม
เพชรบุรี ครับผม ครับผม ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยไม่ได้ย่อท้อเลยครับกับการประชาสัมพันธ์ศาลปกครองเพชรบุรีของเราให้ทุกท่านได้ทราบถึงสิทธิ์และก็เสียงที่ท่านมีนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับพวกเราทั้งสองท่านมากนะครับที่ได้มาอ่าใช่ครับในกับ
ได้มีโอกาสนะครับ
แฟนๆรายการของชาวเพชรบุรีครับผมสำหรับวันนี้ก็เราสองคนต้องขอบคุณสถานี
ใช่ หมดเวลาแล้วก็ต้องเสียดายนะเวลาน้อยแต่ก็ถือว่า
ครับผม
ต้องขอบคุณที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังอยู่นะครับผมก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยในวันนี้ถ้ามีโอกาสใหม่แล้วก็ได้มาพูดคุยกันอีกก็จะได้มาจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่ต้นตาล
ครับผม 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 ต้องขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีเลยนะครับที่มอบโอกาสให้พวกเราสองคนในวันนี้นะครับและสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมรายการของพวกเราอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อ่าแล้วก็กด Subscribe รายการของพวกเราทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลากันไปก่อนนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ